สวัสดียามเย็นครับทุกคนครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกหก เลยว่าปลายปีใกล้เข้ามา ทุกขณะแล้วครับ วันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังนะครับ มีประเด็น ที่นำมาไลฟ์สดผ่าน เพจนี่ที่ดินสปก.โคตรอยากมาเล่านะครับ ที่กำลังไลฟ์สดนี้แล้วก็หลัง ไลฟ์เสร็จก็จะเรียกว่า คลิปนี้ก็จะดูดคลิปนี้ไปยังแพลตฟอร์มอื่นที่เป็นของผมครับ อย่างเช่น YouTube ครับพิมพ์คำว่าจานวานะครับ แล้วก็ TikTok พิมพ์คำว่าจานวาแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ J A R N W A R R นะครับ YouTube เป็นภาษาไทยครับ จอจาน สระสระอานอหนูวอแหวนสระอานั่นแหละครับ จานวา อืมโอเคนะเมื่อกี้เช็คดูสัญญาณว่าโอเคไหมสัญญาณเต็ม เรียกว่ามาเต็มจัดเต็มก็เนื้อหานี้กับสองคำถามครับหนึ่งครับ ที่ดินภบทห้านำเดินสำรวจไว้แล้วครับแต่วันดีคืนดีครับ ทางการเขาสั่งมาว่าครับมีประกาศของทางการให้พื้นที่เหล่านี้เป็นเขต ปฏิรูปที่ดินหรือเขตสปก.ครับถามว่าตรงนี้จะยังออกโฉนดได้หรือไม่ครับที่นำเดินสำรวจไว้ อยู่เนี่ยนะครับ นี่ก็คือเป็นประเด็นที่ หลายคนประสบพบเจออยู่เหมือนกันครับ ประเด็นที่สองครับตอนนี้ออกนหสามในเขตสาธารณประโยชน์ครับ นะครับ ซึ่งเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินซึ่งชาวบ้านใช้ประโยชน์ร่วมกัน วันดีคืนดีครับต่อมาประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน นะถามว่าผลทางกฎหมายเป็นอย่างไรสำหรับเขตนี้นหสามกแปลงนี้จะยังออกโฉนด ได้หรือไม่ได้ครับในระหว่างนี้นะครับในระหว่างนี้ สามารถดูคำฟังคำตอบหรือว่านึกคิดว่าได้หรือไม่ได้อย่างไรพิมพ์กันเข้ามาได้นะครับ เสียงชัดเจนไหมเอ่ยครับขออนุญาต sound check นะครับ เสียงชัดเจนไหมเอ่ยถ้าชัดพิมพ์หนึ่งเข้ามาให้หน่อยครับถ้าไม่ชัดอย่างไรก็จะได้แก้ไขกัน ถ้ายัง ไม่มีพิมพ์มาก็จะพูดไปพลางๆละกันครับก็จะตีตีต่างว่าชัดละกันครับไปที่ ประเด็นคำถามที่สองก่อนละกันครับคำถามข้อสองครับ ที่ตั้งไว้ใน topic เนี่ยครับหลายคนอาจจะไม่เห็นนะถ้าถ้าไม่ได้เข้ามาชมในระหว่างไลฟ์สดก็คือนหสามก ออกในเขตสาธารณประโยชน์ วันดีคืนดีครับมีประกาศจากทางการเป็นเขตปฏิรูปที่ดินหรือเขตสปก.ที่ชาวบ้านเราเข้าใจ ถามว่านหสามกแปลงนี้ยังจะออกโฉนดได้หรือไม่ ทีนี้เรามาดูครับกับปัญหาข้อที่สอง หนึ่งครับนหสามกครับ หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ออกใน เขตสาธารณประโยชน์ ก็คือสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับสำหรับชาวบ้านใช้ประโยชน์ร่วมกัน ผลทางกฎหมายถือว่าอะไรครับ ออกในที่ ห้ามออกครับ ออกในที่ต้องห้ามครับนสสามกแปลงนี้ออกในที่ต้องห้าม การออกนสามกในที่สาธารณสมบัติของแผ่นดิน ถือว่าเป็นการออกโดยผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ ก็ต้องตอบว่า กระบวนการที่จะ กระบวนการออกเอกสารสิทธิ์ที่ไม่ชอบที่จะถูกยกเลิกเพิกถอนในอนาคตนะ นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ตราบใดที่ยังไม่ถูกยกเลิกเพิกถอนเนี่ย ก็ยังใช้ได้ครับศักดิ์และสิทธิ์เหมือนเดิมครับใครเข้ามาบุกรุกลุกรานหรือใช้สิทธิ์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย ก็ได้รับความก็ได้รับความคุ้มกันทางกฎหมายการรับรองสิทธิ์ตามกฎหมายเต็มเปี่ยมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะแม้จะออกโดยไม่ชอบ นะครับ ก็ยังได้รับการรับรองคุ้มครองตามกฎหมายตราบที่ ยังไม่ถูกยกเลิกเพิกถอนนั่นแหละนะครับ เคสนี้ ออกในที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินเท่ากับเป็นการออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับไม่ใช่ออกโดยคลาดเคลื่อนนะครับ มาตราไหนครับหกสิบเอ็ดประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ มันจะมีเหตุในการยกเลิกเพิกถอนสองเหตุครับผิดพลาดคลาดเคลื่อนและไม่ชอบด้วยกฎหมายผิดพลาดคลาดเคลื่อนก็คือออกผิดจากความเป็นจริงนั่นแหละนะครับแต่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างเคสเนี้ยเป็นการออกโดย ไม่ชอบด้วยกฎหมายปลายทางต้องถูกยกเลิกเพิกถอนแต่ในระหว่างนั้นยังได้รับ การรับรองคุ้มครองตามกฎหมายครับ ตราบเวลาที่ยังไม่ได้ถูกสั่งให้เรียกว่ายกเลิกเพิกถอนนะครับ หนึ่งแหละครับ เมื่อเพิกถอนปุ๊บถามว่าเมื่อเพิกถอนปุ๊บนสามแปลงนี้เท่ากับเป็นที่ดินที่ไม่มีนสามนะครับ การเพิกถอนเนี่ยหมายถึงการเพิกถอนตัวเอกสารนะครับ ไม่ใช่เพิกถอนสิทธิ์นะครับ เป็นการเพิกถอนตัวเอกสารที่ออกมาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะไปออกในที่ต้องห้ามออกโฉนด ก็คือที่สาธารณประโยชน์สาธารณสมบัติของแผ่นดิน นะครับ เมื่อเพิกถอนปุ๊บเท่ากับที่ดินแปลงนี้ไม่มีนสามครับ ประเด็นแรกครับ ประเด็นที่สองครับ ต่อมาทางการประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน ที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตสาธารณประโยชน์เพิกถอนออกมาแล้วอยู่ในเขตสาธารณประโยชน์ พระราชกฤษฎีกากำหนดท้องที่ใดเป็นเขตปฏิรูปที่ดินนะ มันจะมีผลเป็นการถอนสภาพ ความเป็นที่ทางสาธารณประโยชน์ นะครับ มันจะมีผลการถอนสภาพ โดยไม่ต้องไปใช้ การถอนสภาพตามประมวลกฎหมายที่ดิน นะครับ จะมีไม่กี่ตัวครับ กฎหมายปฏิรูปกฎหมายจัดรูปจัดรูปเพื่อพัฒนาพื้นที่ แค่นี้ครับ ที่ถอนสภาพและไม่ต้องไปใช้ประมวลกฎหมายที่ดินในการถอนสภาพ เมื่อถอนสภาพปุ๊บเนี่ย ที่ตรงนี้ไม่ได้เป็นสาธารณประโยชน์แล้วแต่เป็นที่อะไรครับนสามแปลงนี้ออกไม่ชอบก็ถูกเพิกถอนเมื่อเพิกถอนปุ๊บเท่ากับไม่มีนสามและนสามแปลงนี้แม้ไม่ได้อยู่ในเขตสาธารณประโยชน์แล้วนะครับไม่ได้อยู่ในเขตต้องห้ามออกโฉนดแล้วแต่มันมาอยู่ในเขตใหม่ครับที่มาตีกรอบไว้ใหม่ก็คือเขตปฏิรูปที่ดิน นะครับ เขตปฏิรูปที่ดินก็เป็นเขตต้องห้ามออกโฉนดตามกฎกระทรวงสี่สิบสามครับ ข้อสิบสี่วงเล็บสี่ เขตสปก.เราเนี่ยก็ต้องห้ามออกโฉนด นะ ปลายทางครับนสามแปลงนี้ผลทางกฎหมายก็คือนำไปออกโฉนดไม่ได้ครับ นะครับ เต็มที่ก็ต้องออกอะไรครับ สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ครับ ประเด็นแรกครับแต่เป็นคำถามที่สองที่ผมตั้งไว้ครับสรุปก็คือประเด็นนี้ ออกโฉนดไม่ได้ต้องไปออก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง หรือหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับ ไปที่ประเด็นแรกครับ ภบทห้านำเดินสำรวจ นำเดินสำรวจไว้แล้ว แต่ยังไม่สะเด็ดน้ำอ่ะ อารมณ์เหมือนมันยังค้างๆคาๆยังไม่เสร็จอ่ะนะครับ หมายถึงกระบวนการออกนะยังไม่เสร็จอย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะครับ อย่าคิดลึกนะครับ นะครับ แต่วันดีคืนดีครับหรือวันร้ายคืนร้ายก็แล้วแต่มีประกาศตู้มลงมาว่าเป็นเขตสปก.ถามว่าไอ้ที่นำเดินสำรวจไว้แล้วยังกระบวนการออกโฉนดยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยมันจะออกโฉนดได้หรือไม่ภบทห้าแปลงนี้ที่นำเดินสำรวจไว้แล้ว ประเด็นที่ต้องพิจารณาและ หลักการแนวทาง ที่เกี่ยวข้องหนึ่งครับเรารู้อยู่แล้วว่าที่ท้องที่ใดที่นับแต่มีเขตปฏิรูปปุ๊บเนี่ยถามว่าเดินสำรวจได้ไหมยังเดินสำรวจได้แต่ จะออกโฉนดที่ดินให้ไม่ได้ ถ้าราษฎรหรือประชาชนไม่มี หนังสือหลักฐานการแจ้งการครอบครองครับสข้อหนึ่งครับพี่ใหญ่แห่งตระกูลแจ้งลืมกันหรือยังแล้วเอ่ยครับ บวกน้องเล็กคู่แฝดครับ มีการแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินตามยี่สิบเจ็ดตรีมาแจ้งหรือมานำ ก็จะได้เป็นใบสคสองสคสาม วงเล็บต้องมาก่อนการครับมาก่อนการประกาศเขตปฏิรูปนั่นแหละครับ ตัวนี้ถึงจะออกโฉนดที่ดินให้ได้ ประเด็นแรกสรุปนะครับ ที่สบที่ในเขตปฏิรูปเนี่ย เดินได้ครับ แต่ในทางปฏิบัติเขาไม่เดินหรอกครับนะครับเพราะอะไรครับเดินไปก็เสียของออกไม่ได้ครับถ้าใครมีสคหนึ่งสคสองสคสามก็ไปออกเฉพาะรายไปดีกว่านะครับ ต่อมาครับ นะครับต่อมาครับ ถามว่า มันมีประเด็นว่าไอ้เนี่ยเมื่อกี้ผมพูดเนี่ย หมายถึงตอนประกาศเป็นเขตปฏิรูปแล้วนะ จะออกโฉนดที่ดินไม่ได้ ถ้าไม่มี จะเดินสำรวจไม่ได้หรือเดินได้แต่ออกให้ไม่ได้ถ้าไม่มีสคหนึ่งสคสองสคสาม แล้วถ้าไอ้ นำเดินสำรวจไว้ก่อนประกาศเขตปฏิรูปล่ะ เดินได้ไหมถ้าพื้นที่นั้นไม่ต้องห้าม ตอบว่าได้ครับเพราะอะไรครับมาฟังอย่างนี้ครับ เคสนี้เขามีการพิจารณาหยิบยกคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดมาพิจารณา มันมีเคสเคสหนึ่งครับที่ไปยื่นคำขอออกโฉนดที่ดินในพื้นที่เกาะจังหวัดแห่งหนึ่งเขาไปยื่นออกปรากฏว่าไปยื่นปุ๊บกระบวนการยังไม่แล้วเสร็จทางการเขาประกาศ กฎกระทรวงสี่สิบสามที่มาปิดล็อกที่เกาะนะครับ ห้ามออกโฉนดในที่เกาะนั่นแหละครับตามกฎกระทรวงสี่สิบสามข้อสิบสี่ ที่เกาะห้ามออกโฉนด พนักงานเจ้าที่หยิบประเด็นนี้มาเลยบอกว่าออกไม่ได้ครับตามกฎกระทรวงสี่สิบสาม ศาลเขามองอย่างนี้ครับ ศาลเขามองว่าที่ดินแปลงใดจะออกโฉนดที่ดินได้หรือไม่ได้ คุณต้องไปดูนะครับ ว่าในวันที่เขาไปยื่นคำร้องคำขอนะ กฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้อง มีไว้ว่าอย่างไร มีไว้ว่าอย่างไรกฎหมายในขณะไปยื่นคำขอออกโฉนดครับ มันก็คืออ่าถ้าอุปมาอุปไมยก็มันก็คือกฎหมายณวันเวลาที่เกิดเหตุอ่ะอ่า ถ้าเป็นอ่ากฎหมายอาญา หมายถึงตามวันเวลาที่เกิดเหตุอ่ะอืมกฎหมายนี้ ส่วนปัจจุบันอ่าเวลาปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างเคสที่ไปยื่นออกเกาะเนี่ยใช่ไหมครับ ออกโฉนดในที่เกาะเนี่ย ยื่นก่อนกฎกระทรวงสี่สิบสามออกกฎยื่นก่อนหนึ่งเมษายนสามเจ็ดที่กฎกระทรวงสี่สิบสามออกนะ แต่พอยื่นมาแล้วกระบวนการออกมันยังไม่แล้วเสร็จมันมีกฎกระทรวงนี้มาเจ้าหน้าที่เลยปฏิเสธไม่ออกโฉนดให้โดยอ้างกฎกระทรวงข้อนี้ปิดล็อก ห้ามออกโฉนดในที่เกาะ ตัวนี้เหมือนกันครับตัวนี้มีการนำเดินสำรวจไว้ก่อนนะครับ เขาจะดูว่าอะไรครับกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องณวันเวลานั้นที่เดินสำรวจอ่ะมันไม่มีกฎหมายห้ามมันไม่ใช่ที่ต้องห้ามออกโฉนด นะครับ กฎหมายณวันเวลาที่เกิดเหตุหรือระเบียบณวันเวลาที่ยื่นคำร้องคำขอเนี่ย ไม่ต้องห้ามออกโฉนด แม้ต่อมาจะมีกฎระเบียบห้ามก็แล้วก็ช่างมันครับ นะครับ จะทำกฎหมายปัจจุบันกฎหมายและระเบียบปัจจุบันมาใช้บังคับย้อนหลังไปในวันเวลาที่เกิดเหตุไม่ได้ นะครับ วิธีการออกให้เป็นไปตามกฎหมายปัจจุบันว่ามีวิธีการออกอย่างไรบ้าง อย่างเคสนี้มีการนำภปทห้าแปลงนี้นำเดินสำรวจไว้ก่อนการประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน ผลก็คือเมื่อไม่ใช่ที่ต้องห้ามออกโฉนดก็ออกโฉนดได้ กระบวนการใดซึ่งดำเนินไปแล้วโดยชอบด้วยกฎหมายก่อนการประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน นะครับ ไม่มีผลย้อนหลังไม่มีการประกาศเขตปฏิรูปที่ดินไม่กระทบกระทั่งกระบวนการซึ่งดำเนินการ ไปโดยชอบด้วยกฎหมาย ก่อนการประกาศเขตปฏิรูปที่ดินครับ เพราะฉะนั้นสรุปที่แปลงนี้ออกโฉนดที่ดินได้ นะครับตัวนี้ก็คือเป็นรายละเอียด สองแนวทางนะครับ ประเด็นที่น่าจะเป็นปัญหา ของชาวบ้านชาวช่องเราเยอะพอสมควรครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็เลยหยิบยกมาเล่ามาเล่า เล่าสู่กันฟังครับเผื่อจะเห็นไกด์ไลน์เผื่อจะเห็นแนวทางเผื่อจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ก็หวังว่าเนื้อหาสาระที่หยิบยกมาพูดมาคุยจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ